สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี กา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายตัวเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้นำเสนอการจับประเด็นก่อนเกมและการฟันธงฟันฉับ ในพรีเมียร์ลีกแมตช์วีคที่สามสิบสองนะครับเน้นไปในคู่ของวันเสาร์ วันเสาร์มีเตะกันอยู่ห้าคู่ห้าสนามนะครับทีมใหญ่ๆลงสนามกันด้วยไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์นะครับที่เจอกับทางคริสตัลพาเลซและรวมไปถึงทางอาร์เซนอลที่เปิดบ้านรับมือเบรนท์ฟอร์ดนะครับนี่คือคลิปการจับประเด็นและการฟันธงฟันฉับในค่ำคืนวันเสาร์คิดเห็นกันอย่างไรร่วมกันส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับฟังกันจบลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทาง Eka Channel นะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปลุยกันที่คู่แรกครับที่เอติฮัดสเตเดียมนะครับบ้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเปิดบ้านรับมือคริสตัลพาเลสนะครับนี่คือเกมที่ซิตี้จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีสามคะแนนสามแต้มเพราะว่าต้องไม่หลุดไปจาก top ห้านะครับตอนนี้ ได้สิทธิพิเศษอีกหนึ่งทีมนะครับนอกจาก top four ที่เคยเป็นพื้นที่ทำเลทองแล้วนะครับอันดับที่ห้าในลีกครับก็จะได้ไปเล่นในฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยนะครับนั่นทำให้การแข่งขันยึดพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นนี้ เข้มข้นมากๆเลยนะครับแล้วซิตี้ยังอยู่ในเส้นทางครับเพียงแต่ว่าการเจอกับทางคริสตัลพาเลสเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าพาเลสในช่วงนี้เป็นช่วงของพวกเขา โอ้โหนับตั้งแต่เปลี่ยนปฏิทิน สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นมาพาเลสฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็หกเกมหลังสุดนะครับ คริสตัลพาเลสของโอลิเวอร์กลาสเนอร์เนี่ยเป็นทีมที่ผลงานดีที่สุดของลีกครับเหนือกว่าลิเวอร์พูลเหนือกว่าอาร์เซนอลเหนือกว่าทุกทีมพวกเขาคือเบอร์หนึ่งถ้าวัดกันเฉพาะหกนัดหลังสุดนะครับชนะได้ถึงห้าและ เสมอหนึ่งไร้พ่ายนี่เป็นยังไงพาเลสก็ไม่ธรรมดาพอในเวลาที่เริ่มจับที่จับทาง เจอจุดที่สมดุลครับพาเลสนี่ถือว่าเป็นทีมที่เหนียวแน่นแล้วก็แพ้ยากครับ เพียงแต่นัดนี้บอกเลยว่าเป็นปัญหาของทางพาเลสครับว่ามาร์คเกฮีไม่อยู่นะฮะเพราะว่าติดโทษแบนอันนี้ถือว่าเป็นจุดสำคัญมากของคริสตัลพาเลสเลยนะครับ รวมถึงแม็กซองราครัวสอีกคนนึงก็บาดเจ็บด้วยก็เลยทำให้ในแนวรับของทางคริสตัลพาเลสนั้นมีปัญหา แตกต่างกันกับทางแมนซิตี้ ตอนนี้ถือว่าขุมกำลังโอเคไม่มีเออร์ลิงบรอสฮาแลนด์ก็จริงแต่มีโอมามามูชนะครับแล้วก็ น่าจะเป็นช่วงท้ายปลายซีซั่นที่นักเตะที่กำลังจะเก็บกระเป๋าออกจากทางซิตี้เนี่ย พยายามที่จะทิ้งทัวร์แล้วก็สร้างความทรงจำที่ดีๆให้กับซิตี้ก่อนที่จะจากลากันนะครับก็จะมีพวกเควินเดอบรอยอิลคายกูโดกันแบร์นาโดซินวาที่จะต้องจากลาทีมไปเพื่อที่จะสร้างทีมใหม่ นะครับถามว่า จุดที่จะต้องติดตามต่อคือเรื่องของการสร้าง passion การสร้างความกระหายปลุกเร้าภายในทีมของเป๊ปอันนี้สำคัญมากเพราะอย่าลืมว่าตอนนี้พื้นที่การเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับของทางซิตี้เนี่ยสำคัญเหลือเกินเพื่อที่จะต่อยอดไปในซีซั่นหน้านะครับ เกมนัดนี้ไม่ใช่เกมที่ง่ายของซิตี้เลยเพราะว่าพาเลสนั้นระบบทีมทีมเวิร์กแน่นมากนะครับเพียงแต่ว่าจุดหนึ่งที่กังวลแทนพาเลสก็คือความเปราะบางในเกมรับอาจจะเกิดขึ้นในเกมนัดนี้เมื่อไม่มีตัวเก่งและหัวใจสำคัญอย่างมาร์คเกฮีนะครับแล้วต้องบอกเลย ทั้งมามูชทั้งโดกูนั้นสามารถสร้างความปั่นป่วนให้กับแนวรับของพาเลสได้นะครับรวมไปถึงความพยายามเฮือกสุดท้ายของเควินเดอบรอยก่อนที่จะจากลากันอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องจับตา สื่ออังกฤษบอกว่าถ้าแมนซิตี้เน้นหน่อย ไม่พลาดกันบ่อยๆ คือสร้างโอกาสได้แน่ๆ ถ้าเน้นปุ๊บทำประตูได้ซิตี้จะเป็นผู้ชนะเพราะว่าด้วยความกังวลที่ผมบอกไปนะครับมาร์คเกฮีไม่อยู่เนี่ยสื่ออังกฤษคือให้ความสำคัญในจุดจุดนี้มากนะครับก็เลยมองว่าซิตี้มีดีพอครับที่จะเบียดและก็บดขยี้เอาชนะพาเลสได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งเก็บสามแต้มสำคัญอย่าลืมว่า โปรแกรมการแข่งขันนับจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยซิตี้เองก็ไม่ได้หนักมากนะครับดังนั้นต้องช่วงเวลาของการโกยคะแนนซึ่งก็เชื่อว่าน่าจะทำได้ในเกมนัดนี้ครับทีนี้เราไปดูในคู่ที่สองกันครับ คู่ที่สองคือไบรตันเปิดบ้านรับมือเลสเตอร์ซิตี้ครับ ไบรตันยังอยู่ในเส้นทางของการลุ้นพื้นที่ยุโรปในถ้วยเล็กนะครับ แชมเปี้ยนส์ลีกอาจจะมองเรียกว่ามันมันยากเกินไปแต่ในถ้วยเล็กเนี่ย มันมีโอกาสแต่พวกเขาต้อง กอบโกยคะแนนให้อย่างเต็มที่เกมนี้โอกาสมาแล้วนะครับเพราะว่าผู้มาเยือนคือเลสเตอร์ซิตี้ของรุสฟานิสรอย แต่จิ้งจอกสีน้ำเงินภายใต้การคุมทีมของ The Dutchman คนนี้บอกเลยว่าสารวันเตี้ยลงเตี้ยลงและก็เตี้ยลงครับตอนนี้เหมือนมอบตัวแล้ว สู้ต่อไปไม่ไหวแล้วนะครับไม่มีปาฏิหาริย์และยากมากนะครับ เกมล่าสุดก่อนหน้านี้โอ้โหเล่นในบ้านแพ้นิวคาสเซิลแบบหมดสภาพนะครับ หมดสภาพจริง ไม่มีหือไม่มีอือไม่มีแรงฮึด ไม่มี พลังแฝงไม่มีก๊อกสองก๊อกสามก๊อกหนึ่งยังไม่มีเลยอะ สิบหกนัดในลีกหลังสุดเลสเตอร์แพ้ถึงสิบห้าคุณลองคิดดู ชนะเกมเดียวคือชนะสเปอร์ จากน้องไก่ นะครับ สาวก ยิตอาร์มี่บอกว่าทำไมต้องเกิดกับกูทีมเดียววะเนี่ย เท่านั้นไม่พอยังแพ้เกมศูนย์ด้วยนะครับต้องบอกเลยว่าโอ้โหช่วงหลังๆนี่คือเห็นเลสเตอร์แพ้เกมศูนย์นี่มันตอกย้ำชัดเจนว่าแนวรับยังไม่ได้ถูกการแก้ไข เกมแดนกลางคือหละหลวมมากแล้วก็รวมไปถึงกองหน้าคุณไม่สามารถที่จะคาดหวัง แต่การทำประตูของเจมี่วาร์ดี้เพียงคนเดียวนะครับก็ไม่แปลกใจที่เลสเตอร์ทำไมถึงยังจมปลักอยู่โซนแดงแล้วตอนนี้เหลืออีกเจ็ดเกมห่างจากโซนปลอดภัยอยู่ถึงสิบห้าคะแนนและเมื่อมองจาก passion มองจากแรงกระหายแล้วไบรตันมีเยอะกว่านะครับและพวกเขา ก็ต้องการใช้เกมนี้แหละครับเป็นแรงจุดประกายเพื่อที่จะ ไปสู่เป้าหมายในการเล่น ฟุตบอลยุโรปถ้วยเล็กให้ได้ วัดกันทุกเหลี่ยมมุมแล้วไบรตันดูดีกว่านะครับเลสเตอร์ไม่มีเชิงแล้วนะครับไม่มีแรงฮึดแล้ว นักเตะทุกคนคิดถึงในเรื่องของช่วงซัมเมอร์ช่วง holiday แล้วนะครับคิดถึงอนาคตตัวเองแล้วนะครับดังนั้นเกมนี้ไบรตันกดอยู่ครับน่าจะมีสามแต้มในมือทีนี้ไปดูประเด็นที่สามในคู่ที่สามครับ คู่ที่สามที่ซิตี้กราวด์ครับบ้านของ Nottingham Forest นะครับเปิดบ้านรับมือท็อฟฟี่สีน้ำเงินนะครับ ผู้มาเยือนอย่างเดวิดมอยส์นะครับ and the gang เนี่ยบอกเลยว่าตอนนี้อาจจะยังไม่สามารถใช้คำว่าอย่างเป็นทางการได้นะครับในการรอดตกชั้นแต่เมื่อดูจากแต้มของบรรดา ทีมอันดับที่สิบแปดและก็สิบเก้าเนี่ยบอกเลยว่ายากมากในการที่จะแซงหน้าทางด้านของเอเวอร์ตันแต่เดวิดมอยส์เนี่ยต้องการที่จะสร้างผลงานที่ดีที่สุดจนกระทั่งจบนัดสุดท้ายแล้วก็เป็นการวัดผลประเมินผลตัวผู้เล่นที่เขามีอยู่ในขณะนี้เพื่อเป็นการชี้ชัดว่าคนไหนควรไปต่อคนไหนควรพอแล้วนะครับส่วนเจ้าบ้าน Nottingham Forest ของ Nuno Espirito Santo นะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยก่อนหน้าที่เจอกับทางแอสตันวิลล่าพวกเขาฟอร์มดีนะครับไม่แพ้ใครสี่เกมแล้วก็มาหยุดที่วิลล่าพาร์คแต่เป็นเกมที่โอเค Forest ถือว่าก็ทำได้ดีระดับหนึ่งครับแต่ว่าพลาดกันเองนะฮะเกมนัดนี้ต้องเช็คความฟิตคริสวูดนะครับแล้วก็ แอนโทนีอีลังกานะครับว่าจะไหวหรือเปล่าอีลังกาเนี่ยมีโอกาสที่จะไม่ได้เล่นเท่ากับทางด้านของคริสวูดที่อาจจะต้องถูกเข็นลงเล่นนะครับแต่ต้องมารอดูก่อนถ้าไม่มีทั้งอีแลงกาไม่มีทั้งคริสวูดนี่บอกเลยว่างานเบาสำหรับทางด้านของแนวรับเอเวอร์ตันเลยทีเดียวนะครับเอเวอร์ตันแน่นอนครับก็คาดหวังกับเบโต้มี เอ็น ดี ไอ นะครับแล้วก็มีแจ็คแฮร์ริสันอันนี้คาดหวังได้นะครับดูกูเร่โอเควิ่งชนอะไรแบบนี้นะครับแดนกลางก็เป็นชุดเดิมนะครับแนวรับก็เป็นตัวเดิมๆจะได้พิกฟอร์ดด้วยเช่นกันนะครับ แต่เกมนี้เป็นเกมที่เอาจริงๆก็ออกทั้งสามหน้านะครับคือเอเวอร์ตันเนี่ยในยุคของเดวิดมอยส์เริ่มที่จะเหนียวขึ้นแพ้ยากมากขึ้นนะครับเพียงแต่ว่า มิติในเกมรุกมันไม่ได้หลากหลายนะครับเพราะว่าตัวมันน้อยนะครับคุณภาพเชิงลึกหรือว่าขุมกำลังเชิงลึกเนี่ยค่อนข้างที่จะสั้น แล้วก็เล็กกว่าทางด้านหลายๆทีมนะครับแตกต่างกันกับทางด้านของ Forest ยังมีตัวที่สามารถทดแทนกันได้นะครับผมก็เลยมองว่าถ้า เกมมันตื้อๆตันๆแล้วก็ต้องไปวัดในเรื่องของตัวสำรองเนี่ย Forest ดูดีกว่า Everton นะครับดังนั้นชี้ชัดไปทาง Forest ครับรวมไปถึงในเรื่องของความสม่ำเสมอในเรื่องของการเล่นในบ้านและความกระหายในการได้สามแต้มนะครับต่อให้พวกเขาจะยืนอยู่ที่อันดับสามก็ตามทีแต่ก็ต้องการสามแต้มเพื่อที่จะ เพิ่มโอกาสให้กับตัวเองในการจบ top ห้าในปีนี้นะครับมองว่า Forest น่าจะทำได้แบบ บทขยี้ Everton ชนิดที่ว่าสุดระทึกหนึ่งประตูต่อศูนย์หรือสองประตูต่อหนึ่งนะครับทีนี้เราไปดูประเด็นที่สี่ในคู่ที่สี่ครับ ไปกันที่เซนต์แมรี่สเตเดียมนะครับบ้านของเซาท์แฮมป์ตันเจอกับทางด้านสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่านะครับโอ้โหเซาท์แฮมป์ตัน เป็นทีมแรกนะครับที่กระเด็นกระดอนตกชั้นไปแล้วนะครับเริ่มต้นกันใหม่ในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะฮะแล้วก็เหลือโปรแกรมถึงเจ็ดเกมแต่เซาท์แฮมป์ตันแต้มขาดไปเรียบร้อยอีวานยูริช แยกทางกับทีมนะครับดังนั้นนี่คือช่วงเวลาที่นักเตะเซาท์แฮมป์ตันชุดปัจจุบันตอนนี้นะครับจะต้องฉายแววเด่นให้ได้ถ้าใครอยากจะย้ายไปอยู่กับทีมอื่นๆอยู่ในทีมพรีเมียร์ลีกเนี่ยช่วงนี้แหละคือช่วงสำคัญเป็นโอกาสของพวกคุณในการแสดงฝีเท้าแสดงความสามารถนะครับส่วนทั้งฝั่งของแอสตันวิลล่าแน่นอนครับเกมกลางสัปดาห์นะครับเสียดายตรงที่ว่าแพ้ปารีสแซงต์แชร์กแมงเยอะไปนิดนึงถ้าเป็น หนึ่งสอง โอ้โหบอกเลยว่าความมั่นใจไม่ได้หดหายไปไหนแต่พอแพ้ หนึ่งสาม ปุ๊บเนี่ยบางที เกมนัดนี้พวกเขาอาจจะผ่อนๆหน่อยนะครับแต่ก็ไม่เชิงที่ว่าจะปล่อย ก็จะเป็นตัวสำรองที่จะได้ลงเล่นตัวที่ไม่ได้มีส่วนร่วมกับในเกมแรกที่ฝรั่งเศสนะครับ อ่ะก็จะเป็นโอลิวัสกินลงกองหน้าตัวเป้ามีราเจมาเล่น มีอาเซนซิโอนะครับ ตรงกลางก็มาเปลี่ยนเป็นใช้โอนาน่ากับกามาร่าบ้างนะครับแล้วก็เก็บสดตัวหลักบางรายเพื่อเกมกลางสัปดาห์หน้าในการเล่นกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ อาจจะไม่ได้ใช้ตัวจริงชุดที่ดีที่สุดนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าคุณภาพเชิงลึกขุมกำลังเชิงลึกของอาร์เซนอลดีนะครับสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันได้ในตอนนี้แล้วเจอกับคู่ต่อสู้ที่เบาหวิวเลยอย่างเซาท์แฮมป์ตันผมเชื่อว่าไม่ว่าอะไรก็ตามทีนะครับคุณภาพตัวนักเตะ ความสามารถเฉพาะตัวของตัวนักเตะรวมถึงกึ๋นในการทำทีมของอูไน อิเมรี่ จะ เอาชนะและได้ผลลัพธ์ที่ดี กลับเมืองมิดแลนด์ไปในเกมนัดนี้ สองศูนย์ มีครับ ปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายนะครับที่เอมิเรตส์สเตเดียมบ้านของอาร์เซนอลปืนใหญ่อาร์เซนอลครับเปิดบ้านรับมือเจอทีมตราผึ้งครับเบรนท์ฟอร์ด นี่คือเกมที่ วัดใจ อาร์เตต้าเหมือนกัน นะครับว่าคุณยังจะ โฟกัสแบบเต็มๆในลีกไหมไล่ล่าลิเวอร์พูลไปจนสุดทางไหมหรือคุณจะอ่ะปล่อยหน่อย นะครับ ผ่อนหน่อย เปลี่ยนสำรองลงมาเล่น ในเกมเจอกับเบรนท์ฟอร์ดเพื่อที่จะไปตบราชาชุดขาวในเกมกลางสัปดาห์หน้าเพราะในเกมแรกที่เจอกับทางราชาชุดขาวเนี่ยโอ้โหเล่นได้แบบระดับ world class จริงนะครับเป็นผลงานระดับ masterpiece เลยชนะไปถึงสามประตูต่อศูนย์นะครับดังนั้นผู้เล่นบางรายจะถูก drop ที่เป็นเสาหลักหัวใจสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นดิแคนไรส์นะครับแล้วก็บุกโยซาก้านะครับที่โอ้โหร่างกายนี่แบบมันต้องดูแลพิถีพิถันเป็นพิเศษนะครับทั้งไรส์กับซาก้านี่คือแบบเป็นกลุ่มนักเตะที่ขาดไม่ได้ ไรส์ไม่อยู่อ่ะโอเคจอร์จินโยลงมาเล่นแทนขยับเอาเมริโนมายืนเป็นตรงกลางโอเดการเล่นสักครึ่งหนึ่งครึ่งหลังค่อยว่ากันข้างหน้าไม่มีซาก้าใช่ไหมก็ใช้อีธันวาเนรี่ตัวดาวรุ่งนะครับมีไรฮิมเซอร์ลิงลงหน่อยครับรวมไปถึงกองหน้าตัวเป้าใช้ทอสซานะครับภาพมันน่าจะเป็นแบบนี้ ส่วนทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดแน่นอนตัวเจ็บตัวแสบๆเนี่ยก็คือเอ็มบูโมแล้วก็วิซ่าคือสิ่งที่ต้องระวังแล้วลูกฉับฉวยลูกยิงไกลอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อาร์เซนอลต้องระวัง เบรนท์ฟอร์ดเป็นทีมที่ดีทีมหนึ่งครับ แต่ถ้าวัดกันตัวต่อตัวคุณภาพแต่ละตำแหน่งเอาตรงๆ อาร์เซนอลต่อให้เปลี่ยนตัวผู้เล่น สองสาม จุด ก็ยังดูดีกว่าเบรนท์ฟอร์ดครับ ยังเชื่อว่ามิเคลอาร์เตต้าเนี่ยต้องกำชับกำชาแหละนะครับว่า เฮ้ยเกมนี้ก็ต้องเอาชนะนะไม่ใช่ว่าคุณจะไปโฟกัสแต่เกมกับราชาชุดขาวเนี่ยไม่ได้นะเกมนี้ต้องเอาชนะไว้ก่อนเพื่ออะไรรักษาโมเมนตัมแล้วก็ขยับช่องว่างให้มัน ใกล้ชิดกับทางด้านของลิเวอร์พูลมากขึ้นเพื่อเอาไว้ ว่าลิเวอร์พูลจะพลาดให้นะครับคือถ้าได้ปุ๊บเนี่ยโยนความกดดันไปทางฝั่งของหงส์แดงและ keep โมเมนตัมของตัวเอง รักษาคุณภาพของตัวเองและความมั่นใจของตัวเองครับผมก็เชื่อว่า อาร์เซนอลทำได้นะครับแต่ถ้าไม่ชนะก็ไม่ถึงขั้นแพ้นะครับก็คือมีผลลัพธ์ที่ดีไม่ว่าจะเป็นทั้งหนึ่งคะแนนหรือสามแต้มแต่มันจะไม่ใช่เกมที่ขาดสื่ออังกฤษก็มองว่าอย่างนั้นมองว่าอาร์เซนอลมีดีพอครับในการเก็บสามคะแนน หนึ่งศูนย์ หรือสองประตูหนึ่งนั่นคือห้าคู่ในค่ำคืนวันเสาร์คุณคิดกันอย่างไรครับ ลองส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยแล้วฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด see first เป็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์จากตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทาง Eka Channel นะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ